สวัสดีจ้า เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่จ้า มากินขนมจีน น้ำพริกจ้ะน้ำยาน้ำพริกนะคะ น้ำหวานจ้ะกับยายติ๋วนะคะ มาจ้ะมาแซ่บๆน้ำกันจ้ะนี่ขนมจีนมีถั่วงอกลวกกะหล่ำปีลวกนะคะ นี่จ้ะ ร้อนๆเลยจ้ะ มาเด้อค่ะเด้อ เข้มข้นเลยนะคะ นะคะมา ขนมจีนก็ยังอยู่เนาะ ยายก็จะปรุงเครื่องยายกินเผ็ดจ้ะ <laughs> อันดับแรกต้องพริกก่อนเลยจ้ะอืม นี่นะคะหนึ่งช้อนพูนๆเลย จ้ะ แล้วก็ หอมทอดค่ะ ยายชอบใส่ อ่านี่ บ้านยายจะทอดไว้อย่างซี่เลยจ้ะ อืม แซ่บแซ่บ อืม น้ำเข้มข้นยายเพิ่นเอามาให้เด้อจ้ะ อืมยายพี่น้องกันนี่ล่ะ อืม เพิ่นเฮ็ดกินเลี้ยงโอ้ยพริกทอดก็มี ขอบคุณคุณยายเยอะๆเลยฮู้จักว่าแม่ติ๋วมากินเส้น กินเส้น กินเส้นยังไง ให้อร่อย นะคะ มามากินนำกันเด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี สุขุสุคน จ้ะ นี่ เห็นบ่คะพริก พริกยาย น้ำเพิ่นเฮ็ดเข้มข้นละ ยายก็เลยบ่ได้ใส่หลายเด้อค่ะเด้อ อืม มาซิมกันจ้ะโอ้ยพริกทอดนี่ยายติ๋วมักเลยจ้ะนี่ เห็นไหม อืม กินวันสงกรานต์เด้อค่ะเด้ออืม ห่อข้าวแจกวันสงกรานต์ จ้ะยายเพิ่นเฮ็ดแจกพี่แจกน้องเด้อค่ะเด้อมามากินแซ่บๆนำยายจ้า
เก้าร้อยห้าสิบ บิลอยู่ข้างล่าง
อืม มาแซ่บๆนำกันเด้อค่ะเด้อสุขุสุคนจ้า
ทอนห้าสิบบาท
เอฟ ซี ทั่วโลกเลยค่ะเด้อมามากิน
นี่นะตังทอนแม่
ขนมจีนน้ำพริกกับยายจ้ะ แซ่บจ้า ปัญหาที่ยายกิน ยายเป็นหยังกินก๋วยเตี๋ยวคือบ่ใส่ถั่วงอกลวก นี่แหละค่ะ <laughs> ยำบ่ขาดจ้ะ มาเด้อค่ะเด้อมากินน้ำยาย พริกทอด แซ่บจ้ะ เป็นน้ำขนมจีนที่ยายมักที่สุดจ้ะ อืม อืม ทั้งพริกป่น แกง ทั้งพริกป่นทั้งพริกเม็ดทอด อร่อยจ้ะ ง่ายละ เดี๋ยวจะขอจบคลิปจ้ะ จะกินเบิดนี่แหละจ้ะ ขอบคุณทุก love ทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ เข้ามากด love กดรักกดไลค์เฮ็ดติ๋วจ้า บ๊ายบาย love love ทุกคนนะคะ